สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ก็จะมาให้ดูต้นไม้หลากหลายชนิดนะคะ ที่เราปลูกไว้แต่ว่าเราไม่ได้ครอบไว้ตอนแรกเนี่ยไม่ได้เอาแก้วครอบไว้ มันก็จะมีพวกหนอนและแมลงเนี่ยมากัดแล้วก็ตั๊กแตนด้วยนะ เนี่ยอย่างต้นเนี้ยพวก ไม้ประดับนะคะ จะเป็นพวกไม้ประดับทั้งนั้นเลย ดูเอามาเกือบจะไม่รอดก็ต้องมาครอบแก้วไว้ทั้งนั้นเลยนะคะ เป็นพวกไม้ด่าง ก็เอามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะคะ ถ้าเราไม่รู้จะทำวิธีไหนเราก็ทำแบบนี้ไปเลยค่ะ อันนี้จะเป็นต้นผักชีนะคะ แม้ก็ต้นพริกต้นผักชีนี่หนอนก็ลงตลอดนะคะ มีต้นพริกค่ะ เดี๋ยวจะมาให้ดูต้น คือเวลานั่นเราเพาะใส่แบบนี้ไว้เลยนะคะ เนี่ยต้นพริกทั้งนั้นเลย จะเป็นพริกขี้หนูพริกหวาน เราก็จะใส่ตะกร้านี้ไว้ เพาะกับตะกร้าแล้วก็มาแยกปลูก ใส่แก้วปลูกนะคะ แล้วเดี๋ยวก็ไปลงกระถางอีกทีหนึ่ง ก็จะมีหลากหลายแก้วพวกแก้วนี่เราก็ไม่เคยทิ้งเลยแก้วน้ำดื่มอะไรเงี้ย แล้วนี่ค่ะ เคลใบหยิกนะคะเพื่อนๆ เคลใบหยิกที่เราเคยสั่งมาตอนแรกก็สั่งมาหลายต้นอยู่แต่ก็พอเป็นละค่ะ อันนี้ก็ครอบไว้เหมือนกัน แต่ว่า แก้วมันเล็กกว่าต้นละ เพราะว่าเคลใบหยักเนี่ยเขาสูงไวค่ะ แล้วนี่พอเขาสูงนะคะ เขาก็จะทนทานด้วย เราสามารถเก็บกิน ตั้งแต่ใบล่างๆนี่ไปเลยนะคะ แต่ตอนนี้เรายังไม่เก็บเพราะว่าดูแล้วเขายัง อ่อนแออยู่นะคะ ก็ปล่อยให้เขาสูงกว่านี้ก่อน ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ว่าที่เราสั่งมาเราก็ต้อง บำรุงแบบนี้ บางต้นก็จะมีแคระแกน เนี่ยอย่างเงี้ยแคระแกนแต่ก็ต้องเอาบำรุงอย่างดีเลย บางทีก็ เอาฝาเนี่ยปิดไว้นะคะ อันนี้ก็ใช้งานมาโชคโชนแล้วนะคะ พวกแก้วเนี่ย นี่ นี่เป็นมะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศเนี่ยเขาจะเป็นต้นไม้ที่อ่อนแอและปลูกยากมากไม่ค่อยจะขึ้นเลยค่ะ เราก็ต้องมา ดูแลให้ดีหน่อย เคยเพาะไว้ขึ้นเยอะอยู่นะคะ นี่ต้นนี้ก็สูงละ เดี๋ยวก็ต้องครอบไว้เหมือนกัน เพราะว่าถ้าไม่ครอบนะ ตั๊กแตน ตั๊กแตนนี่ตัวดีเลย ศัตรูตัวร้าย เพราะว่าเราไม่ได้พ่นยา นี่เราก็เพาะไว้เหมือนกันนะคะ อันนี้จะเป็นต้น เอ่อ อะไรอะ ตั้งโอ๋อะ ที่เอามา กินกับข้าวต้ม ใส่ไปในก๋วยเตี๋ยวแล้วข้าวต้มนะคะ นี่ เราก็เอาความ ที่เราหาภาชนะที่เหลือใช้เนี่ยมาปิดบังทุกสิ่งทุกอย่างสามารถเอามาทำการเกษตรได้หมดเลยนะคะ คลิปนี้เพื่อนๆถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ